กทมฝุ่น PM 2.5 ดีขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เวลา 7 นาฬิกาค่ะ พบว่าภาพรวมคุณภาพอากาศยังอยู่ในระดับดีมาก โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 14.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ที่ 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอย่างมากค่ะ แม้ว่าปริมาณฝุ่นในหลายพื้นที่ยังตรวจพบได้ แต่มีแนวโน้มลดลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ โดย 10 เขตที่พบค่าฝุ่น PM 2.5 สูงสุดในช่วงเช้าวันนี้ มีดังนี้ค่ะ เขตปทุมวัน 21.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตลาดกระบัง 21.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตราชเทวี 20.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตสาทร 19.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตยานนาวา 19.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตพระโขนง 19.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตบางรัก 19 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตบางพลัด 18.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตคลองสามวา 17.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และเขตประเวศ 16.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อย่างไรก็ตามภาพรวมเช้าวันนี้กรุงเทพมหานครยังคงมีคุณภาพอากาศที่ดีมากค่ะ ประชาชนสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ แต่ควรติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่อง หากสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN